ตอนนี้นอกจากไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ที่เราต้องเฝ้าระวังกันแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ภาคใต้ของบ้านเราก็มีอีกโรคหนึ่งกำลังระบาดอยู่ครับ โรคนี้มีชื่อว่าชิคุนกุนยาครับ
ชิคุนกุนยา หรือโรคไข้ปวดข้อยุงลาย เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะครับ ใช้ระยะเวลาฟักตัว หนึ่งถึงสิบสอง วัน ผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูง และมีผื่นแดงขึ้นตามร่างกาย คล้ายไข้เลือดออก แต่ไม่มีการรั่วของพลาสมาในเส้นเลือด ผู้ป่วยจึงไม่ช็อกเหมือนกับไข้เลือดออกนะครับ แต่อาจจะเกิดอาการชักได้ เนื่องจากไข้จะขึ้นสูงเร็วมาก อาการที่เด่นชัดของโรคนี้ก็คือ ปวดตามข้อมือข้อเท้า อาจรุนแรงถึงขนาดขยับข้อไม่ได้ แต่จะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์นะครับ ชิคุนกุนยา พบมากในช่วงฤดูฝนครับ เพราะเป็นช่วงที่ยุงลายนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้น แม้โรคนี้จะไม่รุนแรงเหมือนกับไข้เลือดออก แต่ก็ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน จึงต้องใช้วิธีการรักษาตามอาการ โดยให้ยาลดไข้ ยาลดอาการปวดข้อ รวมทั้งให้ผู้ป่วยพักผ่อนมากๆด้วยนะครับ
โรคนี้พบได้ในทุกกลุ่มอายุนะครับ ต้องระมัดระวังไม่ให้โดนยุงกัดตอนกลางวันครับ และคอยสังเกตคนในบ้าน หากมีอาการที่บอกไปแล้วก็รีบพบแพทย์น่าจะดีกว่านะครับ